สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่สุผู้สุคน ตอนนี้กำลังขาดหน้าเนาะพี่น้อง ก็ยังอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไสมาไสดอกช่วงนี้ คุ้มบ้านข้าวบ้านน้ำให้มันแล้วเนาะพี่น้อง นี่ขาด บ้านมีน้ำเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำในนาก็สิเบิดแล้วแหละเหลือไร่สุดท้ายแล้วเนาะ ที่เหลือก็แม่นสิได้หว่านทงหว่านแห้งไปเด้อ ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้อง มีเรื่องสิมาถามทางพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ ก็คือข้อยมีข้อสงสัยว่า อยู่ฝั่งไทยนี่เพิ่นเพิ่นได้ใช้ข้าวเหนียวอยู่บ่พี่น้อง เพิ่นได้ปลูก เพิ่นได้หว่านข้าวเหนียว อยู่บ่หรือว่า อันนั้นหว่านแต่ข้าวจ้าวเนาะ ก็คืออยู่บ้านข้อยนี่ ส่วนหลายเขาจะปลูกแต่ข้าวเหนียวเนาะพี่น้องหรือว่าหว่านแต่ข้าวเหนียวเนาะ ส่วนหลายข้าวจ้าวนี่บ่ค่อยมีนะบ่ค่อยมี มีก็เฮ็ดนำไร่ไร่เดียวหั้นนะเฮ็ดพอได้กินซื่อซื่อ แต่ว่า อยู่ไทยนี่คือจั่งเห็นแต่ว่าเพิ่นใช้ข้าวจ้าวเนาะมีแต่หว่านแต่ข้าวจ้าว ส่วนอยู่บ้านข้อยใช้แต่ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าใช้ข้าวจ้าวคือสิดีเนาะแบบมันราคาแพงเลยเดะข้าวจ้าวเนาะพี่น้อง ก็เม้นมาบอกกันเนาะพี่น้องว่า อยู่ฝั่งไทยเพิ่นใช้ข้าวเหนียวหรือใช้ข้าวจ้าวเนาะเฮ็ดนาแต่ละปีเนาะ
แม่ไม่บ่ตัวไทยแล้วนี่ บ่ แม่ไม่บ่ตัวไทยแล้วนี่
เคยข้างโลนะ อืม แล้วเนาะพี่น้อง ใส่เกลือไว้ เอาปลูกกะ เอา เอาลงคืนหนึ่งเออเอาเอาลงมือหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็เอาคืนมือหนึ่งคืนหนึ่งเนาะนี่ดิมันออก นี่กำลังออกเนาะ พอดีเลย มันว่านในสามสี่ให้เนาะ พวกมีนะ เบิดแล้วนะบัด ที่เหลือสิบ้าน บ้านแบบแหงคือเก่า ให้นี่ขาดไปเพียงบ่ได้ฮะ เอาใส่กระตาอีกวันหนึ่ง มันหนักเว้ย คืออยู่ไทยอันโอ้เขาใส่ ใส่โดรนนะ ใส่โดรนบ้านเขา แน่นอนนี่ เขามีคลองบ้านเขาบ้านพุย นี่เขา ใส่คน ปิดเงาเว้ย นี่ ปลูกประมาณสี่ห้างพี่น้องเลย บานหมัวเลย ถาเบิ่งมันออกหมดแล้ว ขาดให้หนึ่งก็ถือว่า ขาดอยู่ เสียงอยู่น้ำมัน ไหลไปอยู่เบื้อง มันต้มนี่แค่แน่นุก นุกบกิน ซุ่มบ้านแหงนุกลงอยู่ นุกกลางแก่เด้อ งานแบบมืออาชีพอยู่เลยนี่
ให้มันจะหวานหรือว่าให้
บ้าน ขาดโดดกระบาลโดดนะ พอดินสายมันนอนไว้ คือสิโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะข่อยหวาน นี่ เนี่ยยังภาษาบ้านเขา ประมาณสองตานะฮะ ไม่ว่าตาปลายนี่แหละ ช่วงนี้ก็ยังคุ้มให้คุ้มหน้าอยู่พี่น้องเนาะ ติดกะอยู่แต่ให้แต่หน้าแหละ ไปใช้มาใส่ งัวท่านจะไปจอบ งัวปล่อยอยู่ปุกอยู่หน้าคน จนนั้นเขาหวานเขาเขาเขาเงานี่ก็เริ่มจับแล้วบัด เบียกร้ายช่วง ปลาฝั่งหนึ่งยังฝั่งหนึ่ง สิบดุอยู่ว่าลองอูเนาะ <laughs> บ่ได้มันสิดุคือเขาอ่ะ น้ำเต็มคัก
คือบ่อาจเป็นบ่ไหลออกบ่เข้า
ไม่ได้ละ เขามันจมลงจม เดี๋ยวนี้ยังเสียถั่วอยู่แล้วนี่ ยังขี้งัว ลงนะ
เขาบ่ทันได้จับนะ
งัว หัวเพื่อสิออกเฮ้ย อาจจะเอาหัวไฟฟ้าเอาพี่น้องเอ้ย แบบอยู่ไทยมัน ประหยัดงบเลยเนาะ ใส่พวกไฟฟ้าใส่โซลาร์เซลล์เอาสัก หัวมันเป็นหน้าตีนบ้านมาแค่นี้เขาผัดปล่อยงัวเนาะ น้ำพ้นเขาก็ปล่อยเลยเลย อ่ะเบิดอยู่ประมาณสองตานะพี่น้องตาปลายนี่แหละสองตาเนาะได้สองตาซะ ให้นี่ แต่ว่าให้นี่ที่แม่น้ำคิงเพิ่นบ้านบางเสาร์นี่พี่น้องปู โอ้สำบ้านกะ ปู บ้านนี้น้ำมันมีน้ำเนาะบ้านนี้ มันจะผุไหลมากองกันพี่น้องเอ้ย โอ้เสียเบิด ให้นี่เบิดไปสองตาให้นี่หน่อย สองตาปลาย <laughs> โปดแม่น้ำคิงบ้านสำบ้านกะ สามนี้คือสิพอดีเลยเนาะ คือให้นี่ประมาณตาหนึ่งเนาะพี่น้องข่อยบ้านพอดีตาหนึ่งพอดีเบิด จริงให้สำนี้พอดีตาหนึ่งพอดี พอดีเบิด ก็ เหลือ เหลือข้าวปลูกเอาลงบ้านแล้วหนึ่ง ประมาณสองสองสอบปลายเนาะพี่น้อง สองสอบปลายน้อยๆเนาะ ยังอีกสอบสอบหนึ่งกับครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องปัจจุบันเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก เหลือสิบก็ให้เนาะ สอบครึ่งพี่น้อง <laughs> สิเฉลี่ยให้มันคันมันบ่พอก็มันสิบ้านบ้านแห้งเลยเนาะ บ้านแบบบ่ได้เอาข้าวปลูกลงหั้นนะ <coughs> เหลือบ่ได้เนาะเลยครึ่งแล้วแหละเนาะ อีกมื้อหนึ่งสองมื้อคือสิแล้วพี่น้องสองมื้อได้ซะสามมื้อซะเนาะ รถเราจอดแบบนี้เลยเนาะ ตอนนี้หกโมง ห้าโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย บ้านมีน้ำคือจังมาคักในใจพี่น้องเอ้ยจังว่าแบบ แต่มันคักเลยซะ นก ก็คือสิกินยาก แต่ก็เราเห็นหน่อมันออกแล้วนะ ก็คือมันสิออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าช่วงซุ่มบ้านซุ่มนะ <coughs> มันจังในหลายบ้านแห้งเนาะ ว่าแล้วมันก็ออกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเปียกนี่คันขาดบ่เพียงนี่ก็ เน่าและบ่ได้ น้ำขังนะ นี่คือให้น้องตัวนี้ น้ำจะขังบนกลางเนาะ ก็เป่งออกเลยอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวท้าเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละสิขวดขวดห้องอีก มันได้ออก นี่ เป่งเด้ออยู่ ให้นี่ก็ใหญ่เติบนะ อ่าไก่สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วก็แม่นเฮ็ดหัวเนาะพี่น้องแล้วบ้านเขาแล้วก็เฮ็ดหัวแล้วบาดนี้วางแผนไว้เนาะแล้วบ้านเขาก็เฮ็ดหัวเฮ็ดหัวแล้วก็แม่นสิได้ไปจับงัวอยู่หน้าเนาะสิได้ไปเฮ็ดหัวอยู่หน้าอีกแล้วอยู่หน้าห้วยเท่านั้นนะเพราะว่างัวเนาะพี่น้องเลี้ยงงัวเอ้ยแล้วบ้านเขาแล้วนี่เด้ยังสิขยายหญ้าปลูกหญ้าไปอีกพี่น้องขยายหญ้าออกไปอีกขยายหัวอีกเนาะปลูกหญ้าเพิ่มแล้วก็เฮ็ดหัวเพิ่มอีกเนาะหลายเบียกแต่แนวอยากเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคอยไปเฮ็ดไปพี่น้องเนาะไปพี่น้องมาดอนอยู่ที่ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอกันในพี่หน้าพี่น้องไก่เจอไก่พี่น้องใหญ่แล้วได้นี่อีกเดือนหนึ่งนี่ก็ได้ขายแล้วนี่เดือนหนึ่งก็สิได้อยู่โตละโลเนาะโตซ้ำนี่ซ้ำนี้สิได้อยู่โตละโลซ้ำนี้อีกเดือนหนึ่งก็สิซ้ำขี่ก็สองสามมื้อจึงกวดเทื่อหนึ่งพี่น้องขี่ไก่